สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง PT.B13 นะ อันเนี้ยจะเป็น obby หนีกลับออกจาก supermarket นะครับ วันนี้วันหยุดวันครูด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมาดูซิ แต่พี่รู้สึกว่าเกมเนี้ยมันจะกระโดดแข็งๆอะเห็นปะ มันกระโดดแข็งๆทื่อๆนะ แล้วพี่จะบอกว่าจุดบกพร่องของเขานะคืออะไรรู้ไหมถ้าน้องๆเล่นน่ะ น้องๆเห็น เสียงอะเปิดเสียง เพราะว่าของพี่อะที่พี่ปิดเสียงอะเพราะพี่บางทีพี่โดนลิขสิทธิ์เกี่ยวกับเพลงของในเกมเขาด้วยไง พี่ก็ขออนุญาตปิดเสียงไปเลยละกันตัดปัญหา ซึ่งประตูอะเสียงประตูเขาอะดังมากนะ เวลาเราวิ่งผ่านประตูอะแล้วเห็นจุด save ไหมจุด save พี่อะพี่ที่พี่กระโดดบ่อยๆอะคือมันไม่ได้มีเสียงอะมันไม่ได้มีเสียงว่า save แบบจืบจ้าพึบอะไรสักอย่างให้เรารู้อะคือเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเน็ตเราเป็นไรหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยพี่ก็เลยงงไง คือเอาแต่เสียงประตูนี่โหดังลั่นเลยนะไอประตูที่เดินผ่านเนี่ยเสียงเปิดปิดประตูกันโอ้โหในเกมนะดังลั่นเลยเอาอะไรล่ะเนี่ยอยู่ดีก็ล่วงไปตายตัวแตกเฉยเลย ก็เลย สังเกตได้เวลาพี่ไปตรงจุด save อะพี่จะกระโดดหลายๆรอบหน่อยพี่ไม่รู้ไงว่ามัน save หรือไม่ save คือมันไม่มีเสียงอะไรเลยเว้ย เนี่ยพี่ก็เลยงงไง แล้วเมื่อกี้เนี้ยก่อนหน้าคลิปเนี้ยพี่ไปเล่นเกมเกี่ยวกับหนีออกจากคุกของ obby อันใหม่ เป็น bug โยกอีกแล้วพี่ถึงบอกว่าส่วนตัวแล้วอ่ะคือแบบ ในโทรศัพท์อาจจะเป็น bug บ่อยครับ ส่วนตัวแล้วนะแต่ถ้าในเป็นในแบบคอมอย่างเงี้ยน่าจะได้มั้งเพราะส่วนใหญ่คนที่เล่นได้น่าจะเป็นคอมแหละครับเพราะอันนี้น่าจะเป็นในโทรศัพท์นะเพราะว่า พี่ว่ามันง่ายดีแล้วส่วนคอมอ่ะคือแบบ เวลาคอมพี่จะอัดลงในคลิปอะไรอย่างเงี้ยคือมันหลายขั้นตอนอ่ะมันคือโปรแกรมตัดต่อของในคอมมันก็อีกเนาะอันนี้พี่ ลงได้เลยไงลงในโทรศัพท์พี่ก็ลงได้เลยอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าถ้าเป็นลงในคอมมันจะยุ่งยากกว่านี้หน่อยครับพี่ก็ขอเล่นในโทรศัพท์เอาละกันนะอันนี้ก็จะเป็นสไลด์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  แน่เห็นปะอันเนี้ย น้องๆจำไว้เลยคือมันห้ามกระโดดข้าม ถ้ามันเป็นในทรงเนี้ยคือห้ามกระโดดข้ามครับ คือเฉียดเฉียดได้แต่ห้ามกระโดดข้าม เดี๋ยวดู พี่จะสไลด์ไปยังไง ดูสิ ชึบฝั่งนี้ไม่รอดอันนี้เร็วไปฝั่งนี้เร็วไปก็ต้องเป็นฝั่งเราฝั่งขวาเราแล้วเราก็โยกไป ไปฝั่งนี้นะแล้วเราก็โยกซ้ายทึบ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 แล้วก็โยกขวาทึบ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 ไงเรียบร้อยสบายเนี่ยเสียงประตูเขาดังมากเลยนะจริงๆพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำเพื่ออะไรไอเสียงประตูเนี่ย ปุ้งปังปุ้งปังเลยแบบ รู้สึกว่าผ่านประตูแล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่ไอจุด save ดันไม่มีเสียงพี่ก็กระโดดย้ำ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 อยู่นั่นแหละ เอา อะไรเนี่ย ไปเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆอะจึบอะจึบ อะจึบอะจึบ อะจึบ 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 อ้าวมีเจ๊มา อันนี้กระโดดหัวติดด้วยนะดู <laughs> กระโดดหัวก็ติดด้วยนะ อันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ซูเปอร์มาร์เก็ตทำไมมันมีเหมือนไอ้นี่ด้วยนะอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบ้านบอลที่ตามห้างอ่ะ ฮาร์เบอร์แลนด์นี่ใช่ไหมนั่นชื่อฮาร์เบอร์แลนด์ใช่ไหม เนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับซูเปอร์มาร์เก็ตเลยเนี่ยพี่งงนะ อ๋อหรือว่ามันจะอยู่แบบไอ้นี่ไหมไอ้พวกที่แบบ ฝั่งโซนที่มันขายของเล่นเด็กใช่ไหมก็เลยมีของเล่นแบบนี้เหรอ ไม่น่าใช่ไหม พี่ก็งงอยู่เหมือนกัน อันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรไม่รู้เนี่ยน้องน้ำเนี่ยหกเละเทะเลยเนี่ย พนักงานไม่มาเช็ดบ้างเลยหรือไงฮะ แล้ว เนี่ย save มันก็ไม่ติดครับแต่เสียงประตูดังลั่นเลย งงมาก ไปไงดีเนาะ เราล็อกขอบไว้ก่อนมีอะไรคิดอะไรไม่ออกล็อกขอบไว้ก่อนเรา อันนี้คืออะไร โอ้โห ขนาดตะกร้าผักยังไอ้นี่เลยเอาเรียบร้อย เจอองุ่นครับองุ่นทับ องุ่นลูกใหญ่กว่าตัวเราอีก <laughs> ตกลงไอ้ Roblox นี่คือมันเป็นตัวมนุษย์หุ่นแคะหุ่นเล็กใช่ไหมตัวจิ๋วใช่ไหม ไป รู้แล้ว ไอ้มังคุดกล้วยเนี่ยไอ้กล้วย วิ่งมั่วๆเนี่ยเลาะขอบไว้ก่อน อ่ะโอเคโอเคผ่านเฉยเนี่ยเปลี่ยนประตูดังลั่นเลยนะตุ๊บ แต่เซฟไม่มีเสียง ไม่รู้ติดไม่ติดไม่รู้เอาแค่นี้แหละพอละ ไปเลย วิ่งวิ่งวิ่ง เอาวิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> ซูเปอร์มาร์เก็ตมันมีสมุดด้วยนะ ไอเนี่ยมันถ้าพูดตรงๆมันน่าจะไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตแบบที่ซื้อกับข้าวแล้วครับมันน่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าแล้วล่ะอันเนี้ย ถ้ามันมีแบบร้านหนังสืออะไรแบบนี้นะพี่ว่ามันเป็นห้างสรรพสินค้าแล้วมันไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ตนะมันจะเป็นเหมือนพวกท็อปอย่างเงี้ยนะหรือไม่ก็เป็นพวกอะไรนะเขาเรียกอะไรวัดไม่ใช่วัตสันมันจะเป็นพวกเครื่องสำอางเนาะแล้วก็ต้องเป็นท็อป เป็นฟู้ดแลนด์ เป็นโลตัส เฮ้ยใช่เป็นประมาณโลตัสโลตัสเล็กอะโลตัสที่มีแต่ของขายอะไรประมาณนี้อันเนี้ยเขาเรียกซูเปอร์มาร์เก็ตแต่อันเนี้ยคือห้างแน่นอน มีทั้งของเล่นเด็ก มีของขายเด็ก มีอะไรนะเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมา ร้านหนังสือ อันนี้ อ้าว กระโดดกันใหญ่เลย ไปไงครับ ไอ้อันนี้เล็บโดนเล็บขบก็ตายแล้วนะ อันเนี้ย ปัญหาของพี่นะคือหนึ่งเลยพี่กระโดดไม่ค่อยติดเว้ย เวลากระโดดแล้วอ่ะมันจะไม่ค่อยติดไง พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ติด อาชีพ ตัวแตกตัวตายไปละ ตัวแตกตัวตายกันไปอีก เฮือบ เฮือบ ถึงแล้ว อะไรอะโดนอะไรดูสิ ปะโถ เมื่อกี้จะผ่านอยู่แล้วนะ แล้วก็มาตัวแตกตัวตายตัวแยกตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแหละ เอาเพื่อนเพื่อนกระโดด ไปไปไป เรียบร้อย ตัวแตกกันเห็นเห็น เอาแตกกันกระจายเลยไปละ ผ่านแล้วล่ะ อันนี้เบอร์เกอร์อันเล็กใช่ไหม เนี่ยมีเบอร์เกอร์ด้วยนะ น่าจะเป็นแมคโดนัลล์เปล่า <laughs> แมคโดนัลล์ใช่ไหม อึ๊บ อึ๊บ มาถึงร้านเสื้อผ้า เห็นไหม เอาเสื้อผ้ามากองไว้เนี่ยนะ มีร้านขายเสื้อผ้าด้วย เสื้อผ้ามือสองว่าอันเนี้ย แบบกองเยอะๆใช่ไหม มันสีมันก็เนียนมากเลยนะ เสื้อที่มันวางไว้เนี่ย ตอนแรกพี่ก็งงๆสีเหมือนกันนะ พี่ก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะตอนแรก เสียงประตูดังลั่นไปไม่ได้นะจ๊ะตรงนี้ ชึบ อ่ะ ไป ลุย ขึ้นไปข้างบน ห้องเก็บพัสดุนะครับอันนี้ อ้าวเจ๊ เจ๊มาปีนคาอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ ไป โดดไป โดดขึ้นไป โอ้โห ไอคนเก็บของพัสดุนี่เนาะ มันก็แปลกประหลาดเนาะ มันจะปีนขึ้นเอากันยังไงวะเนี่ย ชั้นอะไรก็ไม่มี กระโดดเป็นขั้นอย่างเงี้ยเหรอ เวลามาเอาของเหรอ กระโดดเป็นขั้นแล้วก็โยนลงมาเหรอ ไอรถก๊อป ไอรถโฟล์คลิฟต์ก็มีอยู่คันนิดนึง เอาล่วงหัวติด หัวติดนะเจ๊ กระโดดยากตรงหัวติดเนี่ยแหละ เอา ขึ้น ขึ้น โอ้โห อันนี้หัวติดเลยนะ ดูดิ ดูดิ คืออะไรเนี่ย เจ๊ไป ล่วงไว้ก่อนเลย บ๊ายบาย เอา โอ้โห เราผ่านนะ แต่ไอกระโดดค้าง เด้งค้าง อะไรครับเนี่ย อ่ะ เอาผ่านเฉย งงคือเป่งเลย ดีแล้ว นี่ถ้าล่วงลงไปยาวเลยนะเนี่ย โอ้โห แล้วดูมีเหล็ก อะไรอย่างนี้ น้องๆ พี่จะบอกก่อนนะ ถ้ามันเป็นรูปเหมือนปีน เห็นปะ ปีนอย่างเงี้ย ห้ามกดกระโดดนะ กดกระโดดมันจะปล่อยมือล่วงลงไปเลยนะ แต่ถ้าอย่างเงี้ย แต่ถ้ายืนอย่างเงี้ย กระโดดได้ แต่ถ้าเป็นมือเหมือนจะปีนอะ พอเรากดกระโดดมันจะปล่อยมือแล้วมันจะล่วง พี่บอกไว้ก่อนเลย พี่ผ่านมาแล้ว ชื่อ ไปอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ครับอันนี้ไม่ยาก ไปลุย โอ้ยโอ้ยกิ้งลงมาอีกแล้ว อันนี้อะไร ห้องไฟเหรอ อ๋ออันนี้ตรงที่ว่ามันยังมาผ่านไม่ได้เนาะ เอาไป อันนี้ที่เรามาแล้วไอ้ตรงเบอร์เกอร์ไงใช่ไหมอันนี้เราก็ต้องขึ้นไปละ เสียงประตูฟังชัดโอเค อันนี้จะเป็นอะไรนะโรงรถหรือเปล่าเอาไปไม่ได้ แล้วก็ไม่บอกเนาะ ไปประตูนี้ เอาห้องเนื้อห้องเนื้อห้องเก็บเนื้อ โอ้โหอันนี้ต้องเนื้ออะไรเนื้อไดโนเสาร์เนี่ยชิ้นใหญ่กว่าตัวเราอีกเนี่ย ร้านไดโนเสาร์แน่นอน มีเนื้อห้อยเยอะแยะเลยนะครับ เนื้อชิ้นใหญ่กว่ากล่องพัสดุอ่ะน้องๆคิดเอาอ่ะ พัสดุต้องส่งอะไรก่อนเนี่ยกล่องแค่เนี้ย <laughs> แล้วก็ขำๆเนาะเกมเขาก็จำลองมาเหตุการณ์มาให้ดูแหละเนาะ มันก็เลยแบบน่ารักมุมิหน่อยโอ้โหอันนี้สิสุดยอดพี่บอกเลย บ้าบอคอแตกถี่ยิบขนาดนี้ตัวแตกตัวตายถ้าเป็นอันนี้นะครับพี่บอกให้ล้อขอบดีสุดเราจะได้ไม่ต้องพะวงฝั่งซ้ายไงกระโดดชิดซ้ายอย่างเดียวเลยอันนั้นนะไปไงเป็นไงเห็นไหม เห็นไหม อันนั้นน่ะโชว์โชว์โชว์ไปทีเหอะโชว์ไปทีอันนี้เป็นไง เป็นไงเป็นไง ใกล้ถึงละ อีกสองขั้น อ้าว เห็นป้ามันไม่ยอมกระโดดนะปะโถ ไอ้ลุย ชิดซ้ายไว้ส่วนนี้ชิดซ้ายอย่างเดียว ไปโดด โดดแบบดิจิตอลไม่มอง มั่วๆกดแม่งไปเถอะ ตายเริ่มใหม่แค่นั้น ตายเริ่มใหม่แค่นั้นกระโดดไปจะถึงแล้วตายถึงแล้ว ประตูเข้าไม่ได้อีก อ๋อขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์เสร็จแล้วใช่ไหม เอามา อันนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรล่ะกระโดดละเซฟก็ไม่รู้ติดไม่ติดไม่รู้กระโดดมันหลายๆทีก่อน เรียบร้อยตัวแตกตัวตายตัวแยกอีกแล้วครับ ไอตอนเนี้ยพี่บอกนะมันเอาเรื่องเลยนะพี่บอกตรงนะเอาเรื่องเอาเรื่องจริงๆ เนี่ย เอาเรื่องเลยนะพี่บอกตรงๆนะ กระโดดโอ้โหใหญ่ไอสูงมากอะ่ะและอันนี้นะโอ้โหไอติดขอบเนี่ยน่ากลัวสุดๆพี่บอกเลย เนี่ยไอติดขอบเนี่ย น่ากลัวมาก ไปไปกระดึบไปก่อน กระดึบดึบดึบกระดึบดึบดึบกระดึบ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  กระดึบดึบดึบกระดึบดึบดึบ ไป โอเค โอเคนะ ค่อยๆไปนะ อ้าว ยังไง อ๋อ ต้องกระโดดไป Let's go โห แมปนี่ไกลมากเลยนะครับ จริงๆนะ ไม่รู้เซฟติดไม่ติดไม่รู้แล้วช่างมันแล้ว ขี้เกียจแล้ว โอ้มาอยู่โรงรถ ลงรถยังไงครับ ลงรถยังไง กระโดดข้าม กินไข่กวาง ไอ้ร้านผักนี่เองที่มันมีผักลอยออกมานะ เรายังไงล่ะเนี่ย โอ้โห มันเร็วมากเลยนะเนี่ย เราวิ่งไม่ทันแน่นอน นั่นไง เห็นป่ะ แอปเปิลตีหัวหลุดเลย แอปเปิลมันตีหัวหลุดแล้วนะ เห็นไหมนั่นน่ะ ฮะ โอ้โห อ๋อ เราใช้สูตรนี้เลย ในเมื่อมันเร็วขนาดนั้น เราก็ชิดซ้ายอย่างเดียว เพราะมันก็จะไกลกว่ามันจะมาถึงเราถูกป่ะ ถ้าเราอยู่กลางมันก็ใกล้อยู่แหละ มันยิงมามันก็ใกล้อยู่ เราก็อยู่ชิดซ้ายไปเลย ชิดซ้ายยาวๆไปเลย ไปเถิด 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 ชิดซ้ายไปเลย ชิดซ้ายไปเลย ดูอันเนี้ยกระโดดไปก่อนเนอะ เผื่อมันเป็นเลเซอร์นะ อ้าว มันไม่ถึงด้วยนะ มันยิงมาไม่ถึงด้วยนะ ปะโถเกมเอ้ย เดี๋ยวเขาหลอกเราเฉยๆให้เราอย่างนี้ได้ ประมาณนี้ป่ะ อันนี้อะไรอีกแล้ว เลเซอร์อันใหญ่ เอากระโดดไม่พ้นหรอกนะ ดู อ๋อ วิ่งเร็วอีกแล้วแน่เลย ดูทรงแล้วอะ โอ้โห กระโดดไม่ได้ครับ อันนี้ พอเลย โอเค งั้นพี่ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่ไปดู obby อันใหม่ก่อนดีกว่า อันนี้พอแค่นี้แหละ พี่รู้เลยถ้ามันเป็นทรงอย่างเงี้ยกระโดดยากมาก และยิ่งมันเล่นในโทรศัพท์ด้วยมันเลี้ยวยากครับ มันไม่ได้เหมือนกด WSD อะไรพวกเนี้ย โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากติดตามพี่ด้วยนะ ใครเล่นจบฝากมาเม้นบอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ